นี่ครับจุดนี้ก็มีการก่อสร้างตอหม้อแล้วก็ เกอร์เดอร์แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ เส้นทางจุดนี้จะไปเข้าจุดไหนครับเดี๋ยวผม จอดแล้วก็ถาม ชาวบ้านก่อนนะครับว่าจะไปเข้าจุดไหนได้บ้างหรือต้อง ขึ้นยูเทิร์น กลับไปทางเดิมแล้วก็ขึ้นสะพานแล้วก็เข้ามาฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปติดตามชมหรือไม่ก็ไปด้านหน้าอีกนะครับแล้วก็ ย้อนกลับมานะครับท่านผู้ชมครับ ก็มาตันนะครับท่านท่านผู้ชมนี่ไปไม่ได้นะครับ มาตันในที่เขารับซื้อของเก่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับเส้นทาง รถไฟความเร็วสูง ตอนนี้ครับก็จะดำเนินการก่อสร้างน่าจะไปถึงนวนครนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตามชมกันครับผม เอาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมก็ได้กลับรถแล้วก็วิ่งออกมา ที่ถนนใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เราจะไปดูว่าจุดตัด ที่สามารถไปที่ทางรถไฟได้จะเป็นจุดไหนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ตะกี้ก็ไป สิ้นสุดที่ คลองนะครับท่านผู้ชมไม่มีทางไปต่อนะครับ ก็เลยต้องกลับรถออกมานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ที่ นี่ครับเป็นวงเวียนเราก็จะเลี้ยวซ้ายจุดนี้นะครับท่านผู้ชม จุดนี้น่าจะเข้าทางรถไฟได้นะครับ เราก็ไปกัน ตามเส้นทางนี้แหละครับท่านผู้ชมว่าจะไป ตัดกับไอ้ ตอหม้อรถไฟที่ ดำเนินการก่อสร้างแล้ว ระหว่างสถานีบ้านโพไปถึงสถานีอยุธยานะครับ ไปถึงไหนกัน ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชม ตามกันไปเรื่อยๆนะครับ จากสถานีอยุธยาไปถึงสถานีบ้านโพนะครับ ก็คือที่ผม ผมจะผมจะวิ่งมาจากจังหวัดสระบุรีเข้าไปสถานีอยุธยาแล้วก็เข้าไปที่ กรุงเทพนะครับท่านผู้ชม สถานีมันก็เลยเรียงจากฝั่งกมมากมาที่กมน้อยนะครับท่านผู้ชมแต่จริงๆแล้วก็จากถ้าพูดจากจุดเริ่มต้นจากกมศูนย์ ก็เริ่มจากสถานีอยุธยาไปที่สถานี บ้านโพนะครับแต่ทีนี้ผมวิ่งจากสถานีบ้านโพมาที่สถานีอยุธยานะครับท่านผู้ชม มองไกลๆอยู่ก็มีตอหม้อสูงอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับที่เราจะเลี้ยวซ้ายออก ตอนนี้ผมก็ได้กลับรถแล้วก็ เข้ามาในพื้นที่ก่อสร้างเลยนะครับท่านผู้ชมด้านซ้ายมือก็จะเป็นน่าจะเป็นยาร์ด เอาไว้หล่อคอนกรีตนะครับท่านผู้ชมและเป็นบ้านพักของ เจ้าหน้าที่ของโครงการนะครับหรือผู้รับจ้างนะครับ ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นผู้รับจ้างก็เป็น ช่วงนี้น่าจะเป็นผู้รับจ้างจีนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะครับเนื่องจากให้มันไปต่อเนื่อง จุดที่เราวิ่งมาครับท่านผู้ชม นี่ครับ จุดนี้ก็จะเป็นช่วงต่อหม้อแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็จะวิ่งไปช้าๆไปพร้อมๆกันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับช่วงนี้จะเป็นต่อหม้อ ตอนนี้ผมวิ่งไปที่กมมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่อยู่ที่กมห้าสิบเจ็ดนะครับ กิโลเมตรที่ห้าสิบเจ็ดก็กิโลเมตรก็จะเริ่มจากกรุงเทพมานะครับท่านผู้ชมก็คือสถานีกลางบางซื่อนะครับ เริ่มต้นมาที่กมศูนย์แล้วก็บวกขึ้นมา มาที่สถานีดอนเมืองสถานีอยุธยาสถานีสระบุรี สถานีปากช่องแล้วก็สถานีนครราชสีมานะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้จะมีอยู่ห้าสถานีนะครับ เริ่มจากกมศูนย์ระยะทางสองร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบสามกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นจากสถานีบ้านโพไปถึงสถานีอยุธยานะครับมีระยะทางประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตรนะครับ อยู่ในช่วงสัญญาที่ นี่ครับสัญญาที่ สี่ขีดห้า นะครับท่านผู้ชมก็คือจากบ้านโพไปถึงพระแก้วนะครับ ก็อยู่ในช่วงดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็จุดนี้ ถ้ามาฝั่งวิ่งเข้ากม วิ่งเข้า กมติดลบมานะครับจะออกจากสถานีอยุธยา มาในจุดนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรหรือถึงสองกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ได้วัดระยะทางนะครับ จุดนี้ก็อยู่ในช่วงการติดตั้ง เครื่องจักรนะครับ นี่ครับในการยก ตัวเกอร์เดอร์วางบนสะพานนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าตามที่ท่านเห็นนี่ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงก่อสร้างนะครับ ก็ถ้าวิ่งมาจากกรุงเทพ ไอ้ รถไฟความเร็วสูงจะอยู่ซ้ายมือนะครับจะเป็นช่วงตอม่ออยู่ซ้ายมือนะครับท่านผู้ชม วิ่งมาถึงกมมากนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปให้สุดแล้วก็วิ่งย้อนกลับมานะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ชมไปพร้อมๆกันนี่แหละครับผมก็ยังไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรก ที่พาที่พาท่านผู้ชมมาลุยมาติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างนะครับ ท่านผู้ชม ข้างบนก็น่าจะยังไม่เทพื้นนะครับ ยังไม่วางรางนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น บันไดขึ้น การทำงานในที่สูงนะครับ safety ร้อยนะครับท่านผู้ชมเพื่อความปลอดภัยของคนงาน และ ผู้ควบคุมงานนะครับท่านผู้ชมในการขึ้นไปตรวจงานด้านบนนะครับ ตะกี้เราวิ่งมาจากฝั่งนู้นครับท่านผู้ชมวิ่งไปฝั่งนู้นครับ บรรยากาศดีนะครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ด้านขวาก็จะเป็นทางรถไฟเดิมนะครับท่านผู้ชม ทางรถไฟเดิม ที่เป็นทางเสมอระดับหรือยก ยกขึ้นเสมอระดับยกขึ้นจากดินเดิมก็ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับท่านผู้ชมก็เป็นทางเสมอระดับนะครับ เขาเรียกทางเสมอระดับนะครับทางรถไฟเดิมนะครับท่านผู้ชม เส้นทางก็จะขรุขระ วิดีโอก็จะสั่นๆนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็จะเป็น มันจะเป็นช่วงๆนะครับจะเป็นช่วงกมแบบ ตอหม้อต่ำนะครับท่านผู้ชม กมต่ำ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะเป็นการก่อสร้าง เป็นคันทางสูงแล้วก็เป็นช่วงตอหม้อเป็นสะพานนะครับท่านผู้ชมเป็นสะพานเหมือนที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้แหละครับเขาเรียก สะพานก็คือตอหม้อสูงนะครับทางยกระดับนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีช่วง คันดินสูงก็คือจะเป็นโครงสร้างคันดินสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปให้สิ้นสุดจุดนู้นนะครับแล้วก็ขับกลับมานะครับท่านผู้ชม ช่วงบ้านโพ ถึงอยุธยานะครับช่วงนี้ แต่ผมวิ่งมาจาก มาจากบ้านดอนกลางซึ่งต่อจากคลิป อี พี ที่สี่ที่ผมลงไปก่อนสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม เส้นทางก็จะ เป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยนะครับเนื่องจากน่าจะจุดนี้น่าจะทิ้งไว้นานแล้วนะครับ น่าจะดำเนินการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ก็มาติดตามชมว่าจะไปสิ้นสุดถึงไหนนะครับ น่าจะวิ่งไปถึงนวนครนะครับวันนี้ก็ติดตามนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับ แต่ ผมเกริ่นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าจริงๆผมจะเริ่มต้นจากบ้านดอนกลางซึ่งมาเชื่อมต่อในคลิปที่แล้วที่ผมสัญญาว่าจะมาลุย หน้างานให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ อีกนะครับ แต่ในเมื่อมาแล้วเรามีเวลาเราก็จะวิ่งไป ให้ จนถึงสิ้นสุดนะครับไปสิ้นสุดถึงจุดไหน ก็ติดตามกันไปในคลิปนะครับ ตอนนี้ก็มาเข้ามาถึงจุดเริ่มต้นหรือจุดเริ่มต้นของ ของจุดนี้นะครับก็คืออยู่ที่ กมเท่าไหร่ครับเดี๋ยวพาไปชมครับผม นี่ผมก็ได้เดินลงมาแล้วนะครับก็จะมีเสียงลมเสียงอะไรนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ จุดนี้ผมยืนอยู่ที่กม กมที่ ห้าสิบเก้าบวก เก้าหกแปดจุดเก้าสี่นะครับท่านผู้ชม ก็จุดนี้ก็ออกมาจากสถานีอยุธยาประมาณ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่เพียหนึ่งแปดศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชม เพียที่ หนึ่งพันแปดร้อย สี่ นะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นจุดเริ่มต้น ของ ของที่ดำเนินการก่อสร้างนะครับ ก็ไปดูคลิปต้นๆก็ยังไม่ขึ้นต่อหม้อจากสถานีสระบุรีมาถึงสถานีอยุธยานะครับ แต่จะเป็นช่วงๆการก่อสร้างอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรา ขับมาแล้วเดี๋ยวเราขับกลับไปนู่นครับแล้วก็ ดูไปพร้อมๆกันครับผมมันจะเป็นกม ลบไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือผมจะวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับท่านผู้ชม จุดนี้ก็เป็นทางรถไฟเดิมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตะกี้เรามาเรามาจนมุม จนมุมจุดนี้ครับก็จะเป็นร้านรับซื้อของเก่านะครับวิ่งเข้ามานี่ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านช่อง Kowitchanel เรามาชมกันต่อเลยครับผมท่านผู้ชม ผมตอนนี้ผมอยู่ที่กมห้าสิบเก้านะครับท่านผู้ชม ก็เพียที่หนึ่งแปด ศูนย์สองนะครับศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชม จุดนี้ก็จากสถานีบ้านโพไปถึง สถานีอยุธยานะครับท่านผู้ชม ก็จะอยู่ในช่วงสัญญาที่ เป็นสัญญาที่ สี่ขีดห้า นะครับช่วงบานโพถึงพระแก้วนะครับท่านผู้ชม ก็ ก่อนคลิปเริ่มต้นก็เราเริ่มจากที่บ้านบ้าน ไอสถานีดอนกลางนะครับท่านผู้ชม ก็จะวิ่งมาเรื่อยๆเข้าฝั่งกรุงเทพนะครับท่านผู้ชม ลบกมมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สถานี บ้านโพนะครับ จะสิ้นสุด ไปที่สถานีบ้านโพนะครับ อยุธยาบ้านโพนะครับท่านผู้ชม ก็ชมกันไปช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดำเนินการก่อสร้าง ต่อหม้อ เกือบ แล้วเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ในช่วงก็จะเป็นบางจุดนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็จะเป็นบางจุดที่ ดำเนินการก่อสร้างมีต่อหม้อแล้วนะครับนี่ครับด้านหน้าที่ท่านเห็น อยู่นี่เลยครับท่านผู้ชม ก็ชมกันไปเรื่อยๆไปพร้อมๆกันนะครับ ด้านขวามือ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นทาง รถไฟเดิมนะครับท่านผู้ชม ด้านซ้ายมือก็คือฝั่งนี้นะครับด้านขวามือฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม ทางรถไฟ เดี๋ยวเราปรับแสงให้มันสว่างหน่อยนะครับท่านผู้ชม มันย้อนแสงนะครับ ก็เลยมอง ไม่ค่อยเห็น เลยปรับให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ อยู่ในช่วงติดตั้งตัว ข้างบนนะครับท่านผู้ชมก็เป็น girder นะครับ ตัว girder นะครับ จะเป็นการดึงลวดสลิงเอานะครับท่านผู้ชมร้อยสลิงแล้วก็ดึงเอานะครับ ก็จะรอ รออยู่ที่ด้านนอกนะครับแล้วก็ยกมาติดตั้งนะครับก็จะมีเครื่องจักร เครื่องมือติดตั้งนะครับนี่ครับด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นโครงเหล็ก เป็นมอเตอร์ เป็นสลิงนะครับท่านผู้ชมในการยกขึ้น แต่ละครั้งแต่ละ span นะครับท่านผู้ชม ระยะห่างของ span ในจุดนี้น่าจะประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับท่านผู้ชม อยู่ราวๆนี้นะครับ ช่วงสแปนช่วงตอหม้อก็จะมีความสูงแตกต่างกันไปนะครับอยู่แต่ละ อยู่ในพื้นที่ครับท่านผู้ชม ก็จะมีสูงบ้างต่ำบ้างนะครับ ช่วงที่เห็นอยู่นี่ก็จะสูงประมาณ ห้าเมตรได้ครับแล้วก็จะมีช่วงสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับช่วงที่ติดตั้งอยู่นะครับท่านผู้ชมด้านหน้า นู้นครับ นี่ครับ ชมกันไป ให้บรรยากาศมันเล่าครับท่านผู้ชม เพิ่มความสว่างให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อยนะครับ จะมี ตู้เก็บ เครื่องอุปกรณ์นะครับท่านผู้ชมด้านขวามือสุดก็จะเป็น ทุ่งไร่ ชาวนานะครับ เป็นทุ่งนาทุ่งไร่นะครับเป็นสระน้ำของชาวบ้านนะครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูง ถ้ามาจากกรุงเทพไปอยู่ซ้ายมือนะครับเราวิ่งย้อนกลับไปกรุงเทพก็อยู่ขวามือนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นทาง ทาง โครงการรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพถึงนครราชสีมามีระยะทางสองร้อย ห้าสิบสามกิโลเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับเป็น เป็นการติดตั้งแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นธงขาวแดงห้ามเข้าใกล้นะครับ ในช่วงที่ดำเนินการก่อสร้างช่วงยกนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นบางช่วงที่ทางรถไฟเดิมตัดเขาก็จะ เอาทางรถไฟความเร็วสูงวิ่งอีก ไปฝั่งซ้ายมือนะครับท่านผู้ชม อย่างเช่นถ้าทางโค้งเขาจะตัดให้ทางรถไฟความเร็วสูง วิ่งตรงนะครับท่านผู้ชม วิ่งให้ตรงเพื่ออะไรครับท่านผู้ชมก็เพื่อ ตามโครงการก็คือสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถ้า ถ้าทางรถไฟความเร็วสูงมันมีโค้งเยอะมันก็จะทำให้การ วิ่งรถไฟจากสองร้อยห้าสิบก็ลดลงมาอีกครับท่านผู้ชมเขาก็เลยต้องตัดให้ ต้องให้ทางรถไฟความเร็วสูงมีทางตรงมากที่สุดนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้ทางรถไฟวิ่งได้ตามความเร็วได้ตามที่ออกแบบไว้ก็คือสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วง กรุงเทพ ถึงนครราชสีมา ในช่วงที่จะสร้างต่อไปก็จากนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีสถานีใหญ่ๆนะครับสถานี บัวใหญ่สถานีขอนแก่นไปนู่นแล้วครับท่านผู้ชมเข้าในหนองคายอุดรหนองคายครับ เป็นสถานีใหญ่นะครับท่านผู้ชม จุดนี้ถ้าวิ่งมาก็อยู่ซ้ายมือนะครับเนื่องจากเขาทำทาง Exit Road ทางลำรองนะครับอยู่ ด้านชิด ชิดเขตทางรถไฟนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีโครงการเขาจะขุดร่องน้ำแบบแบบนี้ครับ บริการห้องไอ้ร่องน้ำให้ชาวบ้าน เพื่อไม่ให้การเดือดร้อนนะครับท่านผู้ชม นี่ก็อยู่ที่กมห้าสิบเจ็ดนะครับ กมห้าสิบเจ็ดก็ ห้าสิบเจ็ดบวกลงไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับหนึ่งสี่ ระยะทางไอ้ระยะต่อหม้อประมาณยี่สิบเมตร ถึงยี่สิบห้าเมตรได้ครับยี่สิบเมตรนะครับท่านผู้ชม เราก็จะวิ่งไปตรงไปครับ จุดนี้ก็จะเป็นการปักชิปพายนะครับก็คือปัก กันดินสไลด์นะครับกันดินโครงสร้างเดิมสไลด์ ครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นช่วงต่อหม้อนะครับจุดนี้ จะวิ่ง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะวิ่งมาจาก วิ่งไปจากแก่งคอยไปถึงนครราชสีมานะครับ แต่ตอนนี้เราเอา วิ่งเข้ากรุงเทพก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ไปเรื่อยๆครับ กดติดตามช่องโกวิทไว้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เส้นทาง ก็จะวิ่งคู่ขนานกับไอ้เส้นทางรถไฟเดิมนะครับท่านผู้ชม ต่อหม้อนี่ก็เป็นต้นที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า P ตัว P ก็เป็นเพียนะครับท่านผู้ชม เพียก็คือต้นนั่นแหละครับ คอลัมน์ นี่ก็อยู่ที่กมห้าสิบเจ็ดบวกหนึ่งหนึ่งสี่ นี่ครับ กมห้าสิบเจ็ดบวกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็ลดลงมาเรื่อยๆตาม ตามเส้นทางนะครับท่านผู้ชม สี่ห้า สี่ห้าอันนี้ก็เป็น สิบสาม บวกสิบสาม นี่ก็จะเป็นบวกเก้า แปดศูนย์ สี่สิบเจ็ดเก้าสี่เจ็ดนะครับท่านผู้ชม เก้าหนึ่งห้า ก็ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับท่านผู้ชม เพีย ความสูงก็อยู่ที่แล้วแต่พื้นที่นะครับความสูงของตอม่อนะครับแล้วแต่พื้นที่ ที่ ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับ เพียที่หนึ่งเจ็ดศูนย์หก การก่อสร้างเขาก็จะเทเป็นช่วงๆนะครับก็จะเทสามช่วงสี่ช่วงนะครับแล้วแต่ถ้าสูงมากก็เทสี่ห้าช่วงนะครับท่านผู้ชม การก่อสร้างมันอยู่ที่พื้นที่ก่อสร้างด้วยนะครับจุดไหนที่ทำง่ายเขาก็จะทำทีเดียวให้มันจบนะครับแต่จุดไหนที่ทำยากมันมีอุปสรรคในการก่อสร้างเขาก็จะ ทำ หลายอย่าง หลายขั้นตอนนะครับท่านผู้ชม ต่อหม้อจุดนี้ก็จะ บวก ห้าสิบหก ครับจุดนี้ก็จะต่ำนะครับท่านผู้ชม แต่จริงๆแล้วตอหม้อไอ้ฐานรากด้านล่างก็จะ ลึกนะครับท่านผู้ชมตอหม้อใหญ่ ฐานรากใหญ่นะครับ ห้าสิบเจ็ด จอดถ่ายท่านผู้ชมได้ชมฝั่งนู้นก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ผมก็จะเดินไป ที่จุดทางรถไฟนะครับทางรถไฟเดิมนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็น ทางรถไฟเดิมครับท่านผู้ชม นี่มุ่งหน้าไปที่สถานีบ้านโพครับท่านผู้ชม ส่วน ฝั่งนี้มุ่งหน้าไปที่สถานีอยุธยาครับแต่เราวิ่งมาจากฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมวิ่งกมติดลบมาครับ ก็จะมีการก่อสร้างยกระดับยกเกอร์เดอร์เป็นช่วงๆนะครับที่มองมองไปเห็น โครงสร้างเหล็ก ที่บนอยู่บนตอหม้อนะครับอันนั้นก็จะเป็นในการยกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปทางนี้ต่อเลยครับผม โครงสร้างก็จะไม่มีตอหม้อนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นคันทางดินไปเรื่อยๆนะครับ สงสัยแบตจะหมดแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะไปไม่ถึงน่าจะสุดที่บ้านโพนะครับคลิปนี้ ก็เดี๋ยว ลองชาร์จแบตดูแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ว่าจะไปถึงไหน บางทีถ่ายในโทรศัพท์บางทีมันอาจจะแบต อาจจะหมดเร็วนะครับท่านผู้ชม ก็เกินคาดครับวันนี้คิดจริงๆคิดว่าจะมาถึงอยุธยา แต่นี้เราจะมุ่งหน้าให้ไปสุดที่บ้านโพนะครับสถานีบ้านโพนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะได้ รับชมรับ รับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับชุดนี้ช่วงติดตั้งนะครับ ตั้งเกอร์เดอร์ เป็นช่วงยกนะครับประกอบเครื่องจักรนะครับ สถานีบ้านโพอยู่ข้างหน้านู้นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปให้ถึงสถานีบ้านโพนะครับ ก็ต่อหม้อก็จะมาสิ้นสุดที่สถานีบ้านโพนะครับท่านผู้ชม จากจุด กิโลเมตรที่ห้าสิบ เก้านะครับท่านผู้ชม มาที่กมที่ ห้าสิบห้าก็ประมาณระยะทางสี่กิโลเมตรนะครับจากจุดนี้จากสถานีบ้านโพ ก็ออกมาจากสถานีบ้านโพประมาณ ห้าร้อยเมตรครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปจุดสิ้นสุดก่อนเข้าสถานีอยุธยาก็ประมาณสองกิโลครับท่านผู้ชม เราก็จะวิ่งต่อไปให้ถึงสถานีบ้านโพนะครับ สถานีบ้านโพก็จะมีการถมดินนะครับท่านผู้ชม ถมดินอยู่ด้านหน้านะครับ จะไปได้อีกหรือเปล่าครับ ก็ลองไปกันครับท่านผู้ชม จะไปได้อีกหรือเปล่าครับ น่าจะสิ้นสุดตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมไปไม่ได้ครับ จากบ้านโพ เขาตัดทางออกนะครับ เดี๋ยวผมลงไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเขาตัดทางออกนะครับ นี่ไม่รู้จะขึ้นมาได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมน่าจะขึ้นไม่ได้ครับ ก็จะมีทางเข้าจุดนี้อีกนะครับต้องวน ต้องวนออกไปนะครับมาเข้าจุดนี้นะครับท่านผู้ชม จุดนี้เขาตัดทางออกนะครับนี่ นี่ครับสถานีบ้านโพอยู่นี่ครับท่านผู้ชม มันจะไปไม่ได้นะครับ แต่จริงๆก็น่าจะมาได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่าครับเส้นทาง นี่ก็มองไปทาง ทางอยุธยานะครับทางสถานีอยุธยานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ฝั่งนี้ครับ ก็สิ้นสุดที่สัญญาที่ สี่ขีดห้า แล้วนะครับ ก็คือสถานีบ้านโพนะครับ ท่านผู้ชม จากสถานีบ้านโพไปถึงนวนคร ไม่แน่ใจว่าดำเนินการก่อสร้างหรือยังครับ หรือว่ายังเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ ช่อง Kowitchanel ก็ขอจบที่สถานีบ้านโพก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ให้ท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ คลิปนี้ ก็ได้ทำตามสัญญาแล้วครับ จากหมู่บ้านดอนกลาง หรือสถานีดอนกลางนะครับ ก็มาที่สถานีพระแก้ว แล้วก็ต่อมาจนถึงสถานีอยุธยา แล้วก็สถานีบ้านโพ สิ้นสุดที่สัญญาที่ สี่ขีดห้า นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามว่าช่อง Kowitchanel จะไปที่ไหนต่อนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย